น้ำท่วมนะครับ ดับแล้ว อ๋อคนมารับ น้ำท่วมนะครับ ดู ครึ่งรถมอเตอร์ไซค์แล้วครับ รถผมเองอันนี้ ดับไปแล้วเรียบร้อย น่าจะ เครื่องน็อกไปแล้วแหละ นี่ครับ นี่ตรงนี้เดอะมอลล์โคราชนะครับ ดูครับดู ดูเต็มเลยครับ น้ำท่วมหนักมากครับฝนตกตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าอะครับ ดู คนลงไปครับ ครึ่งเอวไปแล้วนุ่น น้ำท่วมครับดูดูตรงนี้เส้น หน้าน้ำตกนะครับ หน้าน้ำตก
พี่น้ำมันถึงแค่ไหนอ่ะ
จ๋า นั่นแหละตาม <laughs> ดู โอ้โห ดูครับบรรยากาศตอนนี้ก็ รถติดยาวเลยครับดู รถผมน็อกไปแล้วนะครับ นี่น็อกไปแล้ว แล้วก็ดู น้องๆเขาเดินมา เดินขึ้นข้างบนเลยก็ได้ครับ เดินขึ้นไปข้างบนเลยครับ นี่นี่เดินขึ้นบนเลยก็ได้ครับ เดินได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตกท่อ
ไม่รู้พ่ออยู่ตรงไหนแล้ว
ใช่แหละ ใช่ มันมันครั้งครั้งใหญ่แล้วนะเนี่ย ครั้งนี้ ดูครับดู โอ้โห นี่รถตำรวจ รถตำรวจจะมาฝั่งนี้ เอาแล้วมึง เชฟ โอ้โห ดูครับดู ครึ่งคันไปแล้วครับ โอ้โห เส้นในนี่คือวิ่งไม่ได้เลยนะครับ ดู ไปละ รถเก๋งคันนั้น น็อกไปแล้วครับ ไม่ถ้ารู้ว่ามันลึกอย่างนี้ผมไม่ออกมาจากบ้านแล้วเมื่อกี้ ของเขิงก็ไม่ต้องไปส่งแล้ววันนี้ ดู โอ้โห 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 ไป ครับดู ท่วมหนักมากครับดู ก็ ไม่มีแนวโน้มที่จะลดเลยนะครับ น้ำมอเตอร์ไซค์ก็ ดูครับนี่หน้าเดอะมอลล์นะครับ โอ้โห
เดอะมอลล์หน้าเดอะมอลล์อันไหน
<laughs> นี่ ไม่ไม่ไม่ต้องไปหาถึง
หน้าเดอะมอลล์
ไม่ต้องไปหาถึงเทิดไทยนะครับ <laughs> แค่หน้าเดอะมอลล์เราก็ดู โอ้โห อุ้ยดูรถเก๋งคันนี้ ไปได้ไงอ่ะ โอ้โห ไม่แน่มาก อือหือ จมไปครึ่งคันนะครับรถเก๋งคันนี้ โอ้ย จมไปครึ่งคันนะครับโอ้ตอนนี้อยู่เดอะมอลล์โคราชนะครับ อืมอืมดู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  โอ้โหไปแล้วไปครับไปครับเอียงมาครับอืมรถเก๋งสายลุยครับ โอ้โหดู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  โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ มอเตอร์ไซค์ดับไปหลายคันนะเข็นไปหลายคันเลยนะจูงเข็น เดิน โอ้คันไหนที่ดีหน่อยก็น้ำไม่เข้าเครื่องก็ขี่ได้ต่อนะครับ ดู จบแล้ว รถผมก็ดับไปแล้วโน่นมีอีกหนึ่งคันครับฝั่งนู้น ดับอีกแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ท่วมหนักมาก ยังออกมาขายลอตเตอรี่อีก
แล้วโรงงานเราก็ไม่
ไม่เหลือดูดูดูรถเก๋งท่วมครึ่งคันไปแล้ว โอ้โหดูคันนั้น โอ้นายแน่มาก โอ้โห
อันนี้เขามาทำธุระแล้วทีนี้เขา
โอ้โหดู อันนี้หน้าเดอะมอลล์นะครับดู สภาพบรรยากาศ โอ้ ดูน้องน้องคนนี้มุดไปเก็บขยะครับ ดู ดูครับขยะมันติดอยู่ตามท่อเขาจะให้น้ำระบายดีขึ้นน้องก็ยอมลงทุนนะครับ อะไร อะไร ตกท่อเนี่ย
ใจเอาเถอะ
ฮะ รถมอเตอร์ไซค์อ่ะอ๋อไม่เป็นไรเขาหลงมาแล้วก็เหมือนเรานี่แหละเหมือนผมมานี่แหละ เหมือนผมมานี่แหละ ก็ก็หลงมาเหมือนกัน ดับ โอ้ ดูดูดับ ดับดับ ดู เอาแล้ว ดูดิครึ่งคันน่ะ โอ้ ดู ฝนก็ไม่หยุดนะครับ ดูรถแอมบูเลนซ์ก็อุตส่าห์วิ่ง โอ้เบนซ์คันนี้ โอ้โหคันนี้จมมิด ช่วยยกขึ้นข้างบน โอ้ยเอาอีกแล้ว ดูคลื่นน้ำทะเล ว้าวโอ้ยเข้าบ้านเต็มเต็ม โอ้ตายตายอย่างนี้ตาย ตายโอ้โหไม่แล้วไม่คันนึงแล้ว โอ้โหตายอย่างนี้
โอ้โหชอบงานเยอะเลย
โอ้โหดูดิดูดิ กระเด็นเข้าบ้านเต็มเลยอะน้ำ ฮึม โอ้โห โอ้โหตายอย่างนี้ดิดู ซูโม่เอ็ก มันลุยน้ำได้ครับซูโม่เอ็กผม ดูเนี่ยซอยหน้าเดอะมอลล์นะครับ ก็ประมาณนี้ ดูรถ ติดยาวเลยครับ อือหือ เลนเลนด้านในอะครับ มันจะวิ่งไม่ได้เลยนะครับดู ดู ประมาณนี้นะครับดู โอ้ย วันนี้งดส่งของหนึ่งวันนะครับเดี๋ยว ดูครับ โอ้โหมา อันนี้ซูโม่ผม เกือบมิดคันไปแล้วครับดู เห็นไหมซูโม่เอก แล้วก็ ลืมปิดกุญแจด้วย โอ้โหดูครับ ไปแล้ว อือหือ รถสูงๆก็อาจจะไปได้ครับ ดูฮุนไดครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ติดกันยาวๆฝน ถือว่าหนักสุดในรอบหลายปีเลยครับ เด็กๆจะกลับบ้านกันเองครับอย่างนี้พอฝนตกอย่างนี้แล้วก็น้ำท่วมหน้าเดอะมอลล์คันนี้ดู อยู่ เลยหัวเข่าไปอีกครับ ลึกมาก รถเสียกันเนี่ยอีกคันหนึ่งก็เสียอยู่ตรงนั้นนะครับดู อื้อหื จมมิด มาแล้ว <laughs> ไปไม่ได้ มัน ไปไม่ได้แล้ว รถมัน มันติดแล้ว นี่ น้องซูโม่ โอ้โห สุดๆครับ น้ำท่วม รถเก๋งคันนี้มาครึ่งคันแล้วครับ ดูน้ำ น้ำ น้ำเข้าท่อ มิด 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 ไปครับ ไป ไป โอ้โห ดู ครึ่งคันไปแล้ว อือหือ ดูกันครับ โอ้โห ดูน้ำออกจากท่อครับ อยู่รอด รอด รอด ไม่ดับ เครื่องไม่ดับ โอเคครับ ดูซิตี้สองคันครับดู อือหือ ดู อันนี้เรื่องจริงนะครับ โอ้โห นี่ครับ Amazing ครับ เทสลาครับ รถไฟฟ้าครับ ลุยน้ำนะครับผม อืม สุดยอด เทสลาลุยน้ำ ยกนิ้วให้เลยครับ โอ้โห ดูครับดู โอ้โห เทสลานะครับ รถแต่งด้วยครับ ท่านกล้าลุยน้ำขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ดูครับดูครับ เทสลานะครับ อือหือ โอ้โห สุดยอด ดูครับ ท่วมหนักมากครับ จบข่าวครับ สายดันครับ ต้องเข้าอูแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ว่า เมื่อกี้กะจะเดินมาแต่ตัวนะ ผมจะทิ้งรถไว้นู่น ผมไม่ไหนสงสารมันเลย ลองดูนะครับ ว่าน้ำในกองจะมีไหมครับ <laughs> เราดูน้ำในกองครับ ว่ามันจะมีไหมครับ <laughs> น้ำไหลโจกเลย โอ้โห อันนี้กองรุ่นนี้มันกันน้ำออก <laughs> รถพังไปยังหัวลอยนะ หัวตาย